เวลา 15:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเกษมเกษมสุข หัวหน้าวิทยากรค่ายพุทธบุตรจังหวัดฉะเชิงเทรา นำนางสิริเพ็ญราชเจริญและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงฉัตรประออนงามอุโคตกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนางณดาประภัยสุจริตกุลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ นายสุรชัย อาจลบุญ อธิบดีกรมป่าไม้ นำคณะผู้บริหารกรมป่าไม้ และผู้บริหารบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการคนรักป่า ป่ารักชุมชน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พร้อมทั้งกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานครบ 15 ปีของโครงการ ในโอกาสนี้ผู้แทนป่าชุมชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงการคนรักป่า ป่ารักชุมชน ประจำปี 2561 ถึง 2565 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย